สวัสดีทุกคน นี่ฉันเองนะคะ วันนี้ฉันจะเอามาเสนอให้ทุกคนหนังมีเรื่องว่า ผู้ชายเปิดตู้เย็นของของเจ้าของบ้านเก่า ก็เห็นแบคทีเรียวิวัฒนาการกลายเป็นโลกมนุษย์
อีกไม่นานก็เกิดสงครามนิวเคลียร์ หนังเริ่มโดยมีคู่รักเพิ่งย้ายมาบ้านเช่าหลังนี้ สามารถเห็นว่าพวกเขาก็ไม่รวยเท่าไหร่ บ้านพวกเขาเช่าดูก็รู้ว่าเป็นบ้านเก่ามากแล้ว ถึงขนาดต้องย้ายของด้วยตนเอง ก่อนที่ย้ายไปเจ้าของให้พวกเขาหนึ่งตู้เย็นเก่าๆสองคนรู้สึกตู้เย็นวางที่เกะกะไปหน่อย ย้ายมาบ้านใหม่ คนผู้หญิงอยากดื่มไวน์สักแก้วเพื่อฉลอง
คนผู้ชายอยากดื่มไวน์กับน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นเขาเปิดตู้เย็น เห็นในตู้เย็นน้ำแข็งกลายเป็นก้อนหิมะใหญ่มาก เขาใช้หมดแรงเพื่อเอาน้ำแข็งก้อนหนึ่งเพื่อดื่มไวน์
สองคนเริ่มดื่มไวน์ฉลองด้วยกัน แต่เมื่อจะดื่มเขาก็เห็นก้อนน้ำแข็งแปลกมาก ข้างในเหมือนมีอะไรสักอย่าง เพราะปริมาณของก้อนน้ำแข็งเล็กเกินไป คนผู้หญิงไปเอาแว่นขยายมา คุณพระ นี่ช้างแมมมอธอยู่ในยุคน้ำแข็งไม่ใช่เหรอ ช้างแมมมอธยักษ์สามารถกลายเป็นเล็กได้ยังไง ยังโดนลูกธนูแทงและแช่แข็งเช่นนี้ คนผู้หญิงคิดว่าในตู้เย็นมีผีแน่ๆ เธอรีบทิ้งน้ำแข็งในนั้นออกไปหมด มองเข้าข้างในตู้เย็น มีเสียงแปลกๆ คนผู้ชายก็รีบเดินมาที่ตู้เย็นและเห็นว่าข้างในตู้เย็นคือโลกของมนุษย์ขนาดเล็ก ปรากฏการณ์นี้ชัดขึ้นเรื่อยๆอยู่กลางศตวรรษ ทำไมในตู้เย็นมีช้างแมมมอธอยู่ในยุคน้ำแข็ง สิ่งนี้หมายความว่ามันไม่ใช่ผลิตของยุคนี้ อารยธรรมที่นี่พัฒนาเร็วมาก ไม่กี่นาทีก็เป็นศตวรรษใหม่แล้ว ก่อนที่ดื่มไวน์ยังเป็นยุคน้ำแข็ง สองคนแปลกใจมากกับเรื่องแบบนี้
พวกเขาเอาศพของช้างแมมมอธไปฝังที่ใต้ต้นไม้ เห็นอาการเสียใจของคนผู้ชาย คนผู้หญิงก็เลยลองมาที่ตู้เย็นดูอีกที ไม่น่าเชื่อ แค่สิบนาฬิกานาทีเอง แต่ข้างในตู้เย็น ผ่านเป็นสิบปีแล้ว เริ่มยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม บนฟ้ามีควันเยอะมาก รอบๆก็ทำการก่อสร้างไม่หยุด เป็นแบบนั้นมนุษย์เข้าสู่สังคมสมัยใหม่ ตอนนี้คนผู้ชายรู้สึกตัวเองเหมือนพระเจ้า จริงๆแล้ว เพราะปัญหาความเร็วของเวลา
คนข้างในเห็นสองคนอยู่ข้างนอก เร็วมาก ข้างในเริ่มเหมือนสังคมสมัยใหม่ เครื่องบินบินไปบินมา คนผู้ชายอยากเข้าใกล้เพื่อดูโลกนั้นให้ชัด คาดไม่ถึงว่าข้างในจู่ๆก็ระเบิด โลกในนั้นกำลังเกิดสงคราม พวกเขาใช้ระเบิดอะตอมทุกที่ ใบหน้าของคนผู้ชายก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเลย
โชคดีว่าคนผู้หญิงใจเย็นกว่าจึงปลอบใจคนผู้ชายได้และเธอรู้สึกเสียใจกับสงครามพวกนี้ ปิดตู้เย็น สักครู่จะกลับมาดูมันเป็นอะไรต่อ หลังจากนั้นสองคนซื้ออาหารมากิน กับความสงสัยว่าเมื่อไหร่จะถึงการสิ้นสุดของมนุษย์ หนึ่งชั่วโมงต่อมา พวกเขาเปิดประตูอีกที เห็นมนุษย์พ้นยุคสงครามระเบิดอะตอม เหลือคนที่โชคดียังมีชีวิตก็เริ่ม สู่โลกที่งดงามและทันสมัย การก่อสร้างก็หลากหลายแบบทำให้สองคนตะลึงมาก กับการพัฒนาไม่หยุดของโลกในนี้ กลายเป็นวัตถุเล็กๆบินรอบๆสองคน
ปรากฏการณ์นี้ทำให้สองคนตะลึงมาก ไม่รู้ทำไมแสงนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว จู่ๆก็หายไป ข้างในตู้เย็นก็กลายเป็นสีดำ ทุกสิ่งทุกอย่างหายไป นี้อาจจะเป็นจุดจบของมนุษย์ หลังจากนั้นสองคนเอาที่พอแล้วก็ไฟของตู้เย็นออกมา พวกเขากอดกันและไปนอน วันที่สองต่อมา สองคนเพิ่งตื่น ก็มาที่ห้องแขกทันทีเพื่อเปิดตู้เย็นดู ดูข้างในเกิดอะไรขึ้นแล้ว
พวกเขามองทะลุควันและหมอก เห็นข้างในตู้เย็นเริ่มยุบใหม่แล้ว มีบางตัวกอริลลากำลังแบ่งกันเนื้อของตัวไดโนเสาร์ที่ตายแล้ว จู่ๆก็มีไดโนเสาร์ทรราชตัวหนึ่งเข้ามา
หนังเรื่องนี้เป็นประวัติศาสตร์ของมนุษย์ แม้ว่าหนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยจินตนาการ แต่ก็เล่าได้บางส่วนเวลาเกี่ยวกับการพัฒนาของมนุษย์ หลังจากมนุษย์ถูกโดนระเบิดอะตอม
ก็พ้นออกไปความบังคับของร่างกายเล็กๆกลายเป็นร่างกายที่เต็มความพลัง ในตู้เย็น ทุกวันก็คือการไหลเวียน ไม่หยุดปรากฏอีกครั้งประวัติศาสตร์ของมนุษย์ในทุกวัน ได้แล้ว เรื่องก็หยุดตรงนี้ หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า เลิฟ เด็ดโรโบทกลไก หัวใจ ดับศูนย์ ถ้าทุกคนสนใจก็ตามหาดูนะคะ ใครชอบก็อย่าลืม ไลค์ แชร์และกดติดตามนะคะ